ทัวร์พุงแตกเวียดนามวันแรกนะครับ เราก็มาถึงที่โฮจิมินห์ช่วงเช้านะครับ แล้วก็แลกเงินนะฮะเจ็ดสิบล้านดองนะครับ ก็ หนึ่งแสนบาทนะครับ แล้วก็มาทัวร์กันทั้งหมด สิบเจ็ด คนนะฮะมื้อแรกเลยก็กินขนมปังเวียดนามก่อนเลยนะครับ ชื่อว่าบั๋นหมี่นะครับ ก็ระหว่างเดินทางนะครับ ไปร้านแรกที่เราจะไปนะครับ ก็แวะกินบั๋นหมี่กันก่อนนะ แต่ละคนก็อ้ำกันคำใหญ่ๆเลยนะฮะ ก็เป็นขนมปังฝรั่งเศสที่ใส่ไส้ต่างๆนะครับ แล้วก็ผักนะครับ ระหว่างทางไกด์เขาก็แนะนำนะครับ ว่าประเทศเวียดนามเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ ร้านแรกเลยที่เรากินกันวันนี้ก็คือเป็นเฝอนะครับ ที่แบบเป็นอาหารหลักเลยนะฮะ เฝอเนื้อนะครับ นี่ร้านนี้ผมก็เคยมาถ่ายแล้วด้วย ถ่ายคลิปนะฮะ เป็นเฝอเนื้อเลย เนื้อแบบเนื้อเต็มๆเลยนะฮะ ดูนะฮะ มีเนื้ออะไรบ้างเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ เขาก็ต้มหม้อใหญ่ แล้วก็จะมีให้เราสั่งด้วยว่าเราจะเอาเนื้อสด เนื้อเปื่อย เนื้อลูกชิ้น หรือว่าเนื้อชิ้นส่วนไหนก็สั่งได้ ทัวร์เราก็คณะเราก็เริ่มสั่งกันเลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าร้านนี้นี่สุดๆเลยนะครับ ในเรื่องของรสชาติ อ่ะ แต่ละคนก็จัดเต็มกันเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูหน้ากันว่าแต่ละคนนี้หน้าตาเป็นยังไงเวลากินเข้าไป คำแรกเลย ร้านนี้เด่นที่สุดเลยก็คือเรื่องของน้ำซุปที่เป็นซุปเนื้ออร่อยมาก ต้องบอกว่าอร่อยจริงๆนะครับ อร่อยสุดๆอ่ะร้านนี้นะฮะ แต่ละคนก็กล้องแดกก่อนนะฮะ แล้วก็ถึงจะเป็นรับรสด้วยลิ้นนะฮะ โอ้โหนะฮะ แต่ละคนนี่หน้าตาแบบว่านะ ถือว่าเป็นมื้อแรกที่แดกอย่างจริงจังและอร่อยไปเลยนะครับ ก็คือเฝอร้านนี้นั่นเองนะฮะ แล้วก็มีเมนูที่เป็นกระดูกซี่โครงด้วยนะฮะ เป็นน้ำซุปกับกระดูกแค่นั้นเอง รสชาติก็สุดๆไปเลยเหมือนเดิมนะฮะ อ่ะ ร้านต่อไปเราก็มาแดกกาแฟไข่นะครับ เป็นคาเฟ่นะฮะ ระหว่างพักก่อนเข้าโรงแรมก็มาเล่นกาแฟไข่กันก่อนเลย ต้องบอกว่าออกคาวๆหน่อยนะฮะ คาวๆหน่อย สดเข้าไปนี่ โอ้โห รสชาติเฉพาะเลยนะฮะ มีที่ประเทศเวียดนามนะฮะ เท่านั้นนะฮะ กาแฟใส่ไข่ อ่า ระหว่างนั้นก็เดินทางเข้าไปมื้อเย็นอีกนะฮะ ไปเข้าโรงแรมแล้ว แล้วเราก็มามื้อเย็นกันนะฮะ เป็นร้านปลามะเขือนะครับ นี่เป็นมื้อเย็นแล้วนะฮะ นี่ข้ามมาเลย เป็นมื้อเย็นเลยนะฮะ แล้วก็ก่อนกินปลามะเขือนี่จริงๆมันคือปลาลากกล้วยนี่แหละ แล้วก็แดกเมนูอื่นๆก่อน อันนี้เป็นโซดามะนาวนะครับ น้ำตาล เครื่องดื่ม ผัดผักบุ้งนะ กุ้งย่างไปแล้วนะฮะ และนี่เป็นส้นตีน ส้นตีนย่างนะฮะ ตีนไก่ย่าง อ่า ก็แทะๆกันไป มีเนื้อนิดๆ กระดูกหน่อยๆ นะ กินกันอย่างอิ่มมีพี่มันนะ นะ ซุปหอยเมื่อกี้ก็มีปลามะเขือเป็นผัดซอสนะฮะ ก็คือปลาลักกล้วยนะ แต่คนไม่กินปลาเขาก็สั่งอย่างอื่นกินได้นะครับ นี่ฮะ เริ่มกันแล้วนะฮะ เขาก็จะเอาหม้อต้มน้ำมานะฮะ ร้อนๆ แล้วก็ใส่ปลาไปเป็นๆ อันนี้มันเป็น วัฒนธรรมของเขานะครับ แล้วก็ร้านนี้เนี่ยมีแปดชั้นเลยนะฮะ เป็นระดับภัตตาคารนะครับ ที่มีเมนูนี้อยู่ทุกโต๊ะมาก็ต้องสั่งปลารากกล้วยเนี่ย แต่ว่าผมถามคนเวียดนามว่าแปลเป็นไทยชื่อว่าอะไร เขาบอกเป็นปลามะเขือนะ อ่ะได้แล้วก็มาทั้งตัวงี้ ก็ท้องก็จะขมๆหน่อย เพราะว่าเขาไม่ได้เอาเครื่องในออกนะครับ ก็หลีกเลี่ยงด้วยการเอาหัวเอาท้องออก ก็กินแต่ตัวไปกินได้ทั้งก้างเลยนะ แล้วก็น้ำซุปเขาก็ มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวหน่อย คล้ายๆต้มส้มอ่ะ อ่า แล้วก็ผักเขานี่หอมๆทั้งนั้นเลย โอ้ แต่ก็สุดยอดร้อน อ่า เราก็จัดกันไปกับเมนู ที่ร้านนี้นะฮะ เช็คบิลมานี่สี่ล้านสองนะครับ สี่ล้านสองเป็นเงินไทยก็ประมาณ หกพันสองร้อย กว่าบาท ก็ร้านนี้ต้องนั่งลิฟต์ลงด้วยนะฮะ ขึ้นลิฟต์ด้วย แล้วดูข้างล่างนี่คนเต็ม อ่ะ ระหว่างนี้ไปต่อกันเลยครับ ไปร้านเฝออีกร้านหนึ่งนะฮะ เฝอชื่อดังอีกร้านหนึ่งของเวียดนามเหมือนกัน กินกันมื้อกลางคืนมื้อดึกเลยนะครับ เป็นเฝอเนื้อเหมือนกันนะครับ นะ ก็มีปาท่องโก๋ให้ด้วยร้านนี้ ต้องแบ่งกันแล้วนะฮะ เพราะว่าวันนี้เราหลายร้านละ อิ่มจุกกันไป เออ กินกันเข้าไป กินไปคุยไปนะ มาเวียดนามวันแรกก็ต้องอย่างนี้นะครับ จัดมื้อใหญ่มื้อเต็มกันไปเลยอ่ะ เดี๋ยวดูว่าพรุ่งนี้เราจะไปกินอะไรกันต่อนะฮะ วันนี้ทัวร์พุงแตกวันแรกก็พุงแตกกันไป